หากทุกวันที่ผ่านมาเราทุกคนติดอยู่กับคำว่า ทุ่มเท ทุ่มเทให้กับงานเพื่อความสำเร็จ ทุ่มเทให้กับเจ้านายเพื่อความก้าวหน้า ทุ่มเทหาคนรัก ทุ่มเทให้ครอบครัว ทุ่มเทให้ลูก ทุ่มเทให้เพื่อน เที่ยวเฮฮาและปาร์ตี้ ทุ่มเทเพื่อความร่ำรวย หากการทุ่มเทอย่างมากมายต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ความเจ็บป่วย และโรคร้าย เราอยากให้คุณกลับมาเริ่มต้น ทุ่มเทให้กับตัวเอง สร้างสุขภาพที่ดีไม่มีโรคภัย Decoding Life แคมป์สุขภาพ ให้คุณหลุดจากชีวิตจริงสู่การพักผ่อนที่คุ้มค่า ด้วยกลวิธีการใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ทั้งร่างกายและจิตใจ โดยแนวคิดเป็นการผสมผสานการเรียนรู้การรักสุขภาพและความบันเทิง Health and Entertainment สถานที่ท่ามกลางธรรมชาติที่อบอุ่น มีเสน่ห์ของเมืองแห่งศิลปินและศิลปะจังหวัดเชียงราย ที่พักที่พรั่งพร้อมความสะดวกสบายระดับ ห้า ดาว โปรแกรมบำบัดที่ดีที่สุด Body Purification ที่สุดกับการดีท็อกซ์ทำความสะอาดภายในร่างกายด้วย Ratona Supalim ปฏิบัติการลดไขมัน ทำความสะอาดเลือด ปรับสมดุลฮอร์โมน กำจัดของเสียตกค้างออกจากลำไส้ พร้อมอาหารให้เซลล์ในร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันที Talk with Doctor การดีท็อกซ์จำเป็นอย่างไร พูดคุยกับนายแพทย์แสงโรจน์ประดับแก้ว ผู้อำนวยการโรงพยาบาล มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย นายแพทย์นักวิจัยที่ให้ความสำคัญกับแพทย์ทางเลือกควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบัน Manipulation การนวดจัดกระดูกโดยนายแพทย์เลหุยคุณ และดรวิลเลียมชเวเซอร์ แพทย์ผู้ชำนาญการจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เป็นการบำบัดด้วยวิธีจับ ดัด ปรับ เพื่อทำให้การเรียงตัวของกระดูกสันหลังและข้อต่อ กลับมามีสมดุลโดยไม่ต้องอาศัยการผ่าตัด เพื่อแก้ปัญหาการปวดหลังเรื้อรัง ปวดกล้ามเนื้อข้อต่อกระดูก Organic Food สุขภาพที่ดีอยู่ที่การกิน อิ่มอร่อยกับดินเนอร์ที่เลือกสรรวัตถุดิบการปรุงอาหารทั้งหมดเป็นออร์แกนิกโดยเชฟชื่อดัง Eye Opener การปลุกร่างกายให้คุณสดชื่นในยามเช้า ด้วยเครื่องดื่มสูตรพิเศษที่ทำมาจากน้ำผลไม้หลากชนิด และส่วนผสมที่จะทำให้คุณตาสว่าง Spa Kitchen ให้การผ่อนคลายกับผิวพรรณด้วยการสอนการทำสปาหน้าจากวัตถุดิบที่อยู่ในครัวของคุณ ยามเช้าเล่นโยคะ เป็นการยืดกล้ามเนื้อให้มีการสอดคล้องกับการหายใจ เป็นการรวมร่างกายและจิตใจให้เป็นหนึ่งเดียวกัน Art Therapy การปลดปล่อยอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดกับศิลปะบำบัด โดยอาจารย์สมลักษณ์ปันติบุญแห่งดอยดินแดง ศิลปินเซรามิกชาวเชียงรายที่มาสร้างปั้นดินให้กลายเป็นงานศิลปะ Music Therapy การนำดนตรีมาใช้ในการรักษาโรคได้เกิดขึ้นกว่า ห้าพัน ปีมาแล้ว ครั้งนี้เราจะจัดคอนเสิร์ตพิเศษสุดจากศิลปินชื่อดังเพื่อคุณโดยเฉพาะ และการท่องเที่ยวสัญลักษณ์ของเชียงรายที่ไม่ควรพลาด เอกลักษณ์และศิลปะแบบล้านนาที่ทรงคุณค่า พิพิธภัณฑ์บ้านดำ สร้างขึ้นโดยอาจารย์ถวัลย์ดัชนีศิลปินแห่งชาติ วัดร่องขุ่น โดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ ความยิ่งใหญ่จะเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติในนาม White Temple ความสุขของการผ่อนคลายที่ให้คุณหันมาทุ่มเทกับการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ เราได้แค่จุดชนวน แต่คุณต้องเลือกที่จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่เสี่ยงด้วยโรคภัย หรือจะปรับเปลี่ยนให้ชีวิตในอนาคตมีสุขภาพที่ดี หัวใจของ Decoding Life ความสุขที่มีในวันนี้ต้องเป็นสุขสะสม สุขภาพกาย สุขภาพใจในวันหน้า